สวัสดีครับพบกับผมนะครับแอดมินเบียร์นะครับแล้วก็ช่อง PHAIRATCHANNEL เหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับผมมีแอปพลิเคชันดีๆนะครับในการค้นหาแท็กนะครับบน YouTube ซึ่งเป็นแอปที่ดีนะครับแล้วก็รวดเร็วมากๆนะครับทำงานได้ค่อนข้างเสถียรนะครับ
Okay.
ซึ่งมีอยู่บน Android นะครับแล้วก็ iOS นะเดี๋ยวลองไปดูนะครับว่าแอปพลิเคชันตัวนี้มันมีชื่อว่าอะไรนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาสู่หน้า แอป Drawer นะครับของมือถือระบบปฏิบัติการ iOS นะเริ่มแรกนะครับจะเห็นว่ามันมีแอปพลิเคชันนะครับที่เขียนว่า Tag for YT นะครับก็คือ Tag for YouTube Studio นั่นเองนะครับวิธีการทำงานของแอปพลิเคชันนะครับต้องเข้าไปหา เดี๋ยวผมลองเข้าไปหาคลิปสักคลิปหนึ่งนะครับ สมมุติว่าเป็นคลิปแบบนี้ใช่ไหมครับ
มาดูเรื่องของโควิด -19 กันบ้างแต่ว่าจะชวนดูที่ต่างประเทศกันก่อีนนะคะ
คลิปความรุนแรงบนอินเดียใช่ไหมครับ มันจะม
ที่อินเดียเขาต้องขยายมาตรการล็อกดาวน์ไปเพื่อที่จะควบคุมการระบาดของโควิด -19 แต่ทีนี้มาตรการ
ตรงนี้นะครับที่มันจะเขียนว่าแชร์นะครับ คุณผู้ชมก็กดแชร์จากนั้นกด Copy นะครับ หรือว่าคัดลอกนะครับ จากนั้นนะครับให้คุณผู้ชมย่อแอปพลิเคชันมาที่ตัวแอปพลิเคชันนะครับ มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ หน้าตาไม่มีอะไรนะครับ เป็นแอปพลิเคชันธรรมดานะครับคุณผู้ชม เราก็มาที่ตรงนี้นะครับ ที่มี รูปคล้ายๆกับแว่นขยายนะครับ จากนั้นกดวางลิงก์ที่เราคัดลอกมานะครับ จากนั้นกดเสร็จสิ้นนะครับ ตรงนี้นะฮะ เห็นไหมครับคุณผู้ชม มันจะขึ้นแท็กแบบนี้เลยนะ ก็จะมี ข้อความนะครับที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับคลิปนี้นะครับ เขาได้ใส่ไว้ เราก็สามารถ ก๊อปแท็กตรงนี้นะครับ เอาไปใส่ไว้ในแท็กวิดีโอของเราได้นะครับ ต้องดูเนื้อหานะครับที่มันใกล้เคียงวิดีโอของเรานะครับ เราเลือกเฉพาะคำที่มันน่าจะเกี่ยวข้องกับคลิปของเราเท่านั้นนะครับ วิธีการนะครับก็คือถ้าเกิดคุณผู้ชมต้องการก๊อปหมดนะครับ เวลาไปวางเนี่ยมันจะมีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกทีละอันนะครับ
No.
ผมเลือกแบบนี้ใช่ไหมครับ จากนั้นก็ทำการ Copy ครับไปแค่นี้ ไปที่ ตัว YouTube Studio นะครับ นี่เป็นช่องผมเลยนะครับ กดตรงคลิปนี้นะครับ คลิปไหนก็ได้นะครับ วันนี้ทำเป็นตัวอย่างนะ จากนั้นมาที่ รูปดินสอนะครับ เราเลื่อนลงมาล่างสุดนะครับ มันจะมีคำว่า แท็กนะครับ ให้คุณผู้ชม คลิกลงไปนะครับ แล้วก็ กดวางนะครับ เห็นไหมครับ มันมา2คำนะครับ แต่ว่าเวลาเรากด enter เนี่ย มันจะขึ้นคำเดียวนะครับ ถ้าเกิดว่าเราคัดมา2ประโยค กด enter ปุ๊บ มันขึ้นเป็นประโยคเดียวนะครับ กลายเป็นว่าไอ้ที่เราก๊อปมาทั้งหมดเนี่ย มันใช้ไม่ได้นะครับ ก็เลือกก๊อปทีละคำนะครับ แบบนี้นะ นี่นะครับ เราก็เอามาวางนะครับ เลือกเฉพาะ keyword ที่มัน ดูแล้วน่าจะค้นหาเจอบน Google เยอะๆนะครับ เนี่ยแบบนี้นะครับ
Okay.
กดบันทึกนะครับ หลังจากเสร็จสิ้นแล้วครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็ได้ keyword สำหรับ ช่องที่เขาทำแบบ หมื่น sub แสน sub แล้วนะครับ ก็คือได้ keyword ตัวเดียวกัน แต่ว่าคลิปเราเนี่ยจะปังหรือไม่ปังอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับหลาย ๆ อย่างนะครับ หลาย ๆ ส่วนประกอบนะครับ เนื้อหาความสนุกนะครับ แล้วก็ keyword นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับกับผมแอดมินเบียร์นะครับ และก็ช่อง PHAIRATCHANNEL นะครับ สวัสดีครับ